ครูวีวีมาแล้วหิวกันหรือยังคะ ถ้าหิวตามครูวีวีกับคุณทิวามาจังหวัดราชบุรีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโป่งนะคะ ก็จะพามากินสหายสายเนื้อร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วก็มีข้าวตามสั่ง เช่นแบบข้าวผัดเผ็ดหมูกรอบนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณทิวาจะสั่งอะไรกิน ร้านก็จะแบบว่าอยู่ใต้ต้นไม้ไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็มีคุณป้าน่ารัก พร้อมกับคุณน้องแมวตัวขาวนะคะ มานั่งบริการ ครูวิก็สั่งนี้มาเลยค่ะ ข้าวนะคะ ไข่ดาวแล้วก็ผัดนะคะ เนื้อใบยี่หร่าค่ะ ไข่ดาวเยิ้มๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ของครูทิวามีข้าวหมูกรอบผัด พริกแกงนะคะ ดูหน้าตาน่ากินนะ จะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ก็บอกคุณแม่ครัวได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บเนื้อนะคะ นี่ค่ะ จะสามารถสั่งได้ว่าอยากได้อะไรนะคะ เนื้อส่วนไหน เครื่องในก็มีนะคะเพื่อนๆ จะเอาเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มสั่งแม่ครัวนะคะ นี่คือบะหมี่แห้งนะคะ ใส่รวมกันทุกอย่าง มีไส้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ใครอยากจะกินแบบลวกจิ้มนะคะ ก็สามารถสั่งได้ ร้านก็จะไม่มีที่จอดรถนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็ต้องหาที่จอดรถเอานะคะ ส่วนใครขับแมงกะไซมาก็จอดข้างในร้านได้ประมาณ หกเจ็ด คันนะคะ วันนี้เราเดินทางมาพร้อมกับแมงกะไซน้องภูโตนะคะ ก็มาจอดสะดวกสบาย ส่วนอันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ ใส่ลูกชิ้นเนื้อสด นะ ใครอยากจะตามรอยก็ไปได้เลยนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ได้มีกลิ่นเครื่องเทศแรงๆนะคะ รสจะบางๆ
เฮ้ยยังสวย รถคันนี้ทำไมมันแดงดีจังเลยวะเนี่ย
ไป